สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหาอาหารตามฤดูกาลนะ ที่หลายๆ คนมาทำงานในประเทศไทย อยู่ในเมืองกรุง สิหากินยากเนาะพี่น้อง สิ่งนั้นสิเป็นอิหยัง ตามไปเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง สิพามาเบิ่ง แมงจีนูนครับพี่น้อง โอ้ย หลายแฮงพี่น้อง มันอยู่ในตอกคูนเด้อพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็ลมแฮงพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต่อพี่น้อง หลายเติบ นี่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง นี่ พอได้กินอยู่ มื้อนี้บ่หลายปานใดพี่น้อง แต่ละมื้อ โอ้ย หลายคัก นี่ หากินวิถีบ้านๆ มันเป็นตามฤดูกาล 1 ปีมีครั้งเดียวเด้อพี่น้อง ที่แมงจีนูนสิออกมาแบบนี้ ออกมาตามฤดูกาล นี่พี่น้อง นี่มาเบิ่งต้นนี้ จักต้นอิหยังดอก นี่ จักเอิ้นต้นอิหยังล่ะเนี่ย นี่พี่น้อง ดอกคูนเบ่งบาน อาหารก็บังเกิดพี่น้อง นี่ อุ้ย พุ้นน่ะ จีนูน แมงจีนูน แมงจีนูนครับพี่น้อง